สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง MinahStudio อีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็น Minah Wellness ป้ายยาสินค้าเพื่อสุขภาพทั่วไปนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ สมัยนี้ทุกคนทุกคนนะจะต้องเล่นมือถือแล้วก็จะมีความปวดคอบ่าไหล่ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาป้ายยาสินค้าเพื่อลดการปวดคอบ่าไหล่ก่อนนะคะ ทุกชิ้นซื้อเองนะคะ ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ ชิ้นที่หนึ่งค่ะ เป็นน้ำมันนวดสุกายะนะคะ ซื้อมาจากที่ร้านร้านขายอะไรนะ พวกสมุนไพรที่มันมีอยู่ในโลตัสนะคะทุกคน ชื่อร้านอะไรนะ ร้านขายเครื่องไทย นี่ค่ะทุกคน อันเนี้ยน้ำมันเนี้ยดีมากเลยอะแก้แบบ คือทาแล้วมันหายปวดอะมันจะมีความ อันนี้มินอาซื้อว่าเป็นสูตรร้อนนะคะ นางจะมีความแบบ นางดีอะคือนางดีอะนางแบบฉีดคอปลาไหลแล้วนางดีมากอะ กลิ่นก็ประมาณนึงแล้วก็ได้รางวัลอะไรประมาณนี้ อันนี้ขอป้ายยานะคะ มันดีมากเลยอะสำหรับคนขี้เมื่อยนะคะ ชิ้นต่อมานะคะ ทุกคนก็เคยป้ายยาไปแล้วก็คือแท่นจับมือถือค่ะ ทุกคน อันนี้ก็คือแบบช่วยได้ดีมากเลยค่ะ ในการแบบลดการปวดคอบ่าไหล่นะคะ ไม่ต้องไปถือเกร็งอยู่นะคะ อันนี้ก็จะสามารถใส่มือถือเข้าไปตรงนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็ปรับได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนค่ะ มันแบบว่าอันนี้มากเลยอะมันแข็งแรงทนทานแล้วก็แบบสามารถยืดได้นะคะ ทุกคนยืดได้หลายมุมมาก นี่ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ เอิ่มสะดวกมากค่ะ สิ่งต่อมาค่ะ ทุกคนยังอยู่ที่คอบ่าไหล่ค่ะ ดิฉันจะขอป้ายยาเมาส์เพื่อสุขภาพนะคะ จะเป็นเมาส์ทรงตะแคงข้างแบบนี้นะคะ เมาส์ปกติเราจะจับอย่างนี้เนาะ แต่ว่าเมาส์อันเนี้ยจะเป็น เอ่อ เราจะจับแบบนี้ ซึ่งข้อมือเราจะไม่พลิก มันจะแบบถูกต้องตามกลไกพลศาสตร์นะคะ ทุกคน แล้วก็เวลาใช้งานเยอะๆอะแนะนำเลยตัวนี้คือดีมาก แล้วมินอาก็จะมีสองอันนะคะ มีสองรุ่นนะคะ มีรุ่นกลมๆกับรุ่นรุ่นตั้งๆนะคะ ส่วนตัวอันเนี้ยมันลื่น อันเนี้ยมันจะมีความหนึบๆ เราชอบรุ่นกลมๆมากกว่านะคะ ทุกคนก็ลองไป search ดูได้ใน Shopee นะคะ ใช้แล้วจะติดใจตัวนี้ใช้มาหลายปีแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังมีทางบ้านบางคนไม่รู้จักนะคะ เพราะฉะนั้นขอป้ายยาค่ะ มันดีมากเลยค่ะสำหรับคนที่ทำงานกับคอมพิวเตอร์เยอะๆนะคะ แนะนำเลยค่ะอันเนื่องจากเป็น Minah Wellness เนาะ ต่อไปเป็นเครื่องกรองอากาศนะคะทุกคน สตูดิโอของเราเนี่ยก็ยังรกเช่นเดิมนะคะ รกนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร บ้านเราเนี่ยจะมีเครื่องกรองอากาศทั้งหมดสามเครื่องนะคะ เครื่องนี้เป็นเสี่ยวมี่นะคะ ราคา สามพัน นิดๆก็คือแบบใช้ดีนะคะ ทุกคนจะมีเวอร์ชัน worldwide แล้วก็เวอร์ชันจีนอะไรเงี้ย เราว่าทุกคนรู้จักแล้วล่ะเครื่องเนี้ย ก็เวลาเปลี่ยนไส้กรองนะคะ ก็ไม่เจ็บเท่าไหร่ค่ะ หลักร้อยค่ะใน Shopee ค่ะ ใช้ดีแล้วก็บ้านไหนยังไม่มีต้องมีนะคะ อันเนี้ย แล้วก็เครื่องนี้นะคะจะเป็นเครื่องกรองอากาศเครื่องเก่าของเราใช้มาสิบปีแล้วเป็นของ Amway นะคะ ราคาก็จะแรงนิดนึงประมาณครึ่งแสนเอง แล้วก็เวลาเปลี่ยนไส้กรองก็จะเจ็บนิดนึงนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ก็มีแบบไส้กรองใน Shopee ใดๆ <laughs> ซึ่งไม่รู้ว่า เอ่อคุณภาพประมาณไหนแต่ anyway เครื่องเนี้ยก็คือใช้ดีเลยหลับลึกสนิทดีแต่ข้อเสียก็คือเราเป็นคนแพ้แสงทุกคน เวลามันมีแสงนะ ฉันก็จะเอาเทปอันเนี้ยมาปิดทุกคนแล้วก็คือแบบเครื่องก็แบบอะไรก็ไม่รู้ใดๆแล้วอันเนี้ยก็คือกำลังจะซื้อจากเย็บผ้าก็เลยยกยกลงมาข้างล่างแล้วกันเดี๋ยวให้น้องช่วยกรองแบบฝุ่นผ้าอะไรใดๆป้ายยาเครื่องกรองยังไม่หมดค่ะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องกรองอากาศในรถกันนี่ค่ะทุกคนมาถึงรถแล้ว เครื่องกรองอากาศในรถของเขานะคะ ก็จะเป็นกล่องเหลี่ยมๆแบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ของเราเป็นรุ่นโบราณมันเป็นรุ่นเสียบกับที่เขี่ยบุหรี่นะคะ ไม่แน่ใจว่าสมัยใหม่อาจจะมีหัว ยู เอส บี หรือยัง แต่อันนี้เป็นจุดที่เขี่ยบุหรี่นี่ค่ะน้องจะเสียบกับที่เขี่ยบุหรี่แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเอ่อรูให้เสียบ ยู เอส บี ด้วยค่ะ ต่อมานะคะ ทุกคนก็ยังอยู่ที่ความขี้เมื่อยค่ะ อันนี้เป็นเครื่องนวดนะคะ นางก็จะมีความแบบปุ่มเปิดเนาะอันนั้นก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะคะ เราก็แบบใส่ไปที่หลังไหล่บ่าแล้วก็สะบักของเราอะไรประมาณนี้นะคะ น้องจะมีความแบบสามารถปรับได้ แต่สำหรับเราอ่ะเอิ่มขี้เกียจนะคะ ปรับไม่กดปุ่มเปิดอันเดียวก็คือจบค่ะ แล้วก็จะมีความปรับแรง ปรับเบา ปรับความร้อน ปรับอะไรใดๆได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคน อ่า แล้วก็จะมีความเอิ่มสูบลมเพื่อให้มันพองให้มันยุบได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เวลาที่เราเผลอทำหลุดนะคะ เผลอแบบชนปลั๊กอะไรเงี้ย น้องก็จะหลุดแค่ตรงนี้ อ้าวไม่หลุด <laughs> น้องก็จะหลุดแค่ตรงนี้ น้องก็จะไม่ล้มทั้งเครื่องนะคะ ก็คือออกแบบมาได้ดีค่ะ ใช้ได้โอเคนะคะ เครื่องนี้ แต่ว่าไม่ได้ผลดีเท่าหมอนวดอะไรขนาดนั้น แต่ว่าก็แก้ขัดได้อยู่ค่ะ แล้วก็บางทีก็ นั่งนวดตรงหลังหลังขาหลังต้นขาค่ะ ทุกคนมันจะเมื่อยอ่ะ เคยไปแบบหมอนวดเขากดกดกดเนาะ อันนี้ก็ใช้แก้ขัดได้ค่ะ เอามาแบบนั่งทับ นั่งทับตรงนี้แล้วเอาขาวาง สบาย สบายขึ้น ต่อมาค่ะทุกคนวิถีชีวิตป้านะคะ ก็จะต้อง <laughs> มีความเดินกะลาค่ะ อันนี้หมอนวดอ่ะเขาแนะนำมาค่ะ ทุกคนว่าให้แบบเดินกะลาในตอนตื่นเช้าอะไรอย่างเงี้ย แต่เราว่าตัวเนี้ยมันเราว่ากะลาใหญ่อะเหยียบแล้วไม่ค่อยเจ็บ ทุกคน เหยียบแล้วไม่ค่อยโดนเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่ เขาบอกว่าให้เดินเดินอะไรอย่างเงี้ย ให้ให้เหยียบเหยียบตอนเช้าอะไรเงี้ย เช้าเช้าเย็นเย็นก็เหยียบได้นะคะ เพราะว่าที่ปลายเท้าเราอ่ะจะมีแบบว่า อะไรนะ อะไรนะ เส้นประสาทเยอะแยะมากมายอะไรใดๆเนาะ เออ นวดอวัยวะภายใน เออ ประมาณนั้น สำหรับตัวนี้นะคะ ก็คือช่วยคลายปวดเมื่อยได้ดีในระดับหนึ่งเลยค่ะ เยี่ยมมาก อันนี้นะคะก็คือ search ใน Shopee นะคะ ประมาณราคาร้อยกว่าบาทค่ะทุกคน เออเขาก็แบบทำมาดีอะนะ แบบขัดสีอะไรเรียบร้อย อีกเครื่องนึงนะคะ ที่แบบว่าเหยียบแล้วรู้สึกดีเหมือนกันก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นอะไรนะ แทมโพลีนใช่ปะแล้วตรงเนี้ยด้านข้างอะทุกคน อันเนี้ยด้วยความบังเอิญนะ ด้วยความบังเอิญที่แบบว่าไม่ได้ไม่ได้เหยียบกะลาทุกคน ใช้เหยียบอันเนี้ยก็คือแบบมันก็คลายเส้นได้ดีเหมือนกันนะ มันอาจจะแข็งๆนิดหน่อยสำหรับบางคน แต่ว่าคนที่เมื่อยจัดๆแล้วก็แบบ มาเหยียบตรงนี้แป๊บนึงมันก็แบบว่าผ่อนคลายดีนะทุกคน คือเนี้ยก็คือได้ไอเดียจากการไปที่ร้านนวดนะทุกคนแล้วเขากัวซาฝ่าเท้าให้อ่ะคือเจ็บมาก แล้วเขาขูดแบบเขาขูดเจ็บอะแต่คือถามว่ามันหายไหมมันมันก็หายแล้วมันคลายเส้น แต่ว่าทีเนี้ยเรามาเหยียบด้วยตนเองอะเราลงน้ำหนักเองมันจะแบบมันจะเจ็บน้อยกว่า เจ็บนะแต่เจ็บน้อยกว่า เส้นตึงคอบ่าไหล่ไม่ไหวออฟฟิศซินโดรมมันต่อไปก็คือยังอยู่ที่ปวดคอบ่าไหล่ค่ะทุกคนอันนี้นะคะ โลอิฮิซูโบโกะโอเค อันนี้นะคะจะเป็นแผ่นแปะนะคะ เราชอบอันที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ชิ้นมากกว่า มันจะเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ อันนี้เป็นแบบร้อนเขาเขียนว่าแบบร้อน แผ่นแกะมามันจะเป็นแบบอันใหญ่กว่า เขาก็จะชี้ว่าให้แปะประมาณนี้นะคะ คอบ่าไหล่หลังสะบักค่ะทุกคน แผ่นก็จะมีเม็ดก็จะแบบอันใหญ่กว่าอันเล็ก แต่ละส่วนตัวเราว่าอันนี้เป็นแบบร้อนนะ แต่ส่วนตัวเราชอบเม็ดเล็กมากกว่า เวลาแปะเข้าไปนะคะ feel ก็จะเหมือนว่าเราทำเราทำไอ้เนี่ยทุกคน เหมือนเราไปทำชื่ออะไรนะ ครอบแก้วอะทุกคน <laughs> feel ประมาณนั้นเลยอะพอแบบถ้าถ้าผิวบางๆอะมันก็จะแบบปวดแสบปวดร้อนเนาะแล้วบางทีแกะออกมามันก็จะเป็นแบบแดงๆนิดนึงแต่ว่าหายปวดค่ะทุกคน <laughs> คอบ่าไหล่ แล้วก็การที่จะแบบถาวรกับอาการปวดคอบ่าไหล่นะคะ แนะนำให้ออกกำลังกายค่ะ เพราะว่ามินอาก็ทำมาหลายอย่างแล้วค่ะ กัวซาครอบแก้วฝังเข็มช็อตไฟฟ้า นวดไทยนะคะ นวดไทยทำอะไรแล้วก็ไปจนกระทั่งไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลนะเขาก็จะยิงเลเซอร์อะค่ะ ยิงเลเซอร์เพื่อสลายกล้ามเนื้อพังผืดอะไรเงี้ยแล้วก็ประคบร้อนอะไรเงี้ย อันนี้เวลาก็ต้องเอ่อเวลาทำงานออฟฟิศเยอะๆเราก็ต้องพยายามแบบ ยืดยืดเส้นคอบ่าไหล่อะไรเงี้ยบ้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยสำหรับผู้หญิงอะเราว่าการใส่เสื้อในผิดประเภทอะทำให้ปวดคอบ่าไหล่เสื้อในที่มันเป็นสายที่แบบมันไม่โอเคอะทำให้ปวดคอบ่าไหล่เพราะฉะนั้นช่วงหลังอะนี่ก็จะใส่แต่ sport bra นะ แล้วก็แบบบราที่มันแบบว่า ไร้โครงอะอะไรแบบนั้นก็จะช่วยได้เยอะค่ะ แล้วก็เวลาท่านั่งอะไรเงี้ยค่ะ posture ก็แบบว่าพยายามปรับจัดให้ถูก มันก็จะมีแบบ ที่ใส่อะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวไม่ถนัด <laughs> ไปดูไอเทมอีกหมวดนึงดีกว่าค่ะทุกคนแปรงสีฟันค่ะ เราขอป้ายยาสิ่งนี้ค่ะ Dontodent นะคะ ซื้อจาก ดี เอ็ม อีกแล้ว ไปซื้อไกลอีกแล้วทุกคนเยอรมันราคาประมาณหนึ่งเหรียญค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ work ที่สุดสำหรับเรานะคะ ก็จะมีสีม่วงสีเขียวแล้วก็สีฟ้านะคะ แล้วก็แล้วก็นางก็จะมีนะคะ Dontodent อันนี้แปรงแข็งนะคะ แล้วก็จะเป็น Dontodent อีกอันนึงก็คือแปรงอ่อนแพ็คคู่อันนี้ จะบอกว่าอันนี้แพ็คอันนี้แปรงอ่อนชื่ออะไรนะ sensitive ใช่ไหม sensitive ก็คือแบบนิ่มไปอะสำหรับฉันไม่ work แล้วก็ไอ้ตัวแข็งเนี่ยก็คือแข็งไปสำหรับฉันก็ไม่ค่อย work ฉันชอบตัวนี้ ชอบตัวนี้มากสุดแล้ว ชื่อ Soft Protection รุ่น Soft Protection นะคะ ก็คือหมอที่เป็นหมอหมอ ทันตแพทย์นะคะ แนะนำให้ใช้ขนแปรงที่มีนุ่มนะคะ เพื่อไม่ให้เหงือกล้นค่ะทุกคน แล้วก็ถ้าเป็นซื้อที่ไทยนะคะ เนี่ยบังเอิญไปเจอมาในบิ๊กซีอ่ะ ยี่ห้อวิกตอรี่อ่ะ ก็คือแอบใช้ดีอ่ะ โอเค แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ ที่จะป้ายยาก็คือแปรงสีฟันไฟฟ้าของเสี่ยวมี่ค่ะ ซื้อใน Shopee นะคะ ราคาแค่เพียง สองร้อย บาทเท่านั้น แล้วก็เวลาเปลี่ยนหัวแปรงนะคะ หัวแปรงราคาอันละประมาณ ห้าสิบ บาทเท่านั้น เวลาใช้นะคะ น้องก็จะชาร์จบงชาร์จแบตอะไรใดๆ แปรงสีฟันไฟฟ้านะคะ ก็ปรับแปรงปรับค่อยได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็พอเหมือนกดเนี่ย circle หนึ่งนะคะ จะแปรงได้ตั้งแต่แบบปุ๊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 บแล้วน้องก็จะหยุดพัก เหมือนให้เราเปลี่ยนเปลี่ยนมุมอะแล้วก็จึ๊ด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 ให้เราเปลี่ยนมุมอะไรเงี้ย แล้วก็จะจบพอดีนะคะ วิธีการใช้นะคะ ขออนุญาตปิดเสียงนะมันเสียงดังนะ ตอนแรกเราแปรงผิดเว้ย เราแปรงประมาณนี้ แล้วทีนี้เราก็ไปหาหมอฟัน หมอฟันบอกว่าต้องแปรงงี้ หันเฉียง สี่สิบห้า องศาก็หาเหงือกอันนี้ค่ะ นี่อืมเดี๋ยวลองแปรงให้ดูเบาๆเหงือกจะเริ่มเลยเนี่ย นี่อันนี้ค่ะ อันนี้ก็คือแบบ สะอาดมากเลย แล้วก็ราคาดีมาก สองร้อย บาท คือได้เท่านี้ แล้วก็เวลาอันนี้ก็คือแบบชาร์จ มันจะเขินๆนิดนึงนะคะ เวลาชาร์จก็คือเสียบสายชาร์จแบบนี้ค่ะ อันนี้ดีป้ายยา วิกตอรี่รุ่นนี้ก็ดีนะคะ ป้ายยา แล้วก็ Dontodent Soft Protection ป้ายยาค่ะ อันนี้คือแบบแปรงที่เลิศที่สุดที่ฉัน love มาก แล้วก็แบบใช้ดีมาก ใช้ได้นานมาก แล้วหัวแปรงไม่บานง่าย แล้วก็ที่สำคัญราคาดีนะคะ ประมาณหนึ่งเหรียญเท่านั้น อันนี้คือ love เลย ใครไปเยอรมันต้องถอยนะคะ ต้องตามนะคะ ต่อไปนะคะ ทุกคนเป็นต้นไม้ค่ะ อันนี้ก็คือต้น อะไรนะ ต้นลิ้นมังกรค่ะ ทุกคนน้องจะมีสีเขียวแบบนี้ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นแบบใบสีเหลืองๆอะเนาะ อันนี้ก็คือเขาบอกว่าช่วยปล่อยออกซิเจนในตอนกลางคืนได้ดีมากนะคะ ช่วยให้แบบว่าชีวิตดี แต่ดิฉันว่าก็ กระถางเนี่ยนะคะ ทุกคน ถ้าเป็นกระถางแบบนี้ยุงจะมาวางไข่ทำไปให้มีลูกน้ำได้ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นตัวกระถางเนี่ยนะคะ ทุกคน ถ้าจะซื้อนะคะ แนะนำให้ซื้อรุ่นที่แบบว่ามีความปิดสนิทแบบนี้นะคะ ยุงจะเข้าไม่ได้ค่ะ แล้วตัวนี้เขาบอกว่ามีเชือกสามารถดูดน้ำขึ้นไปให้น้ำต้นไม้อัตโนมัติได้ แต่ฉันไม่แน่ใจว่าดินร่วน ดินดินมันไม่ค่อยดูดน้ำเท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้ว่ามันจะ work หรือเปล่านะคะ โอเค แต่ anyway ก็คือยุงเข้าไม่ได้ค่ะแบบนี้เราอาจจะแบบรดน้ำลงไปข้างบนก่อนอะไรใดๆ ก็ติดตามดูกันต่อไปนะคะ พาแฟนคลับมาดูสวนนิดนึงนะคะสวนเริ่มเป็นระบบระเบียบแล้วอะไรใดๆ ต้นตะบองเพชร จัดไปจัดมาก็คือได้แค่นี้ค่ะ ทุกคน มะละกอนะคะ โค่นแล้วแล้วก็เอาถุงพลาสติกครอบไว้ค่ะ คือไม่ค่อยมีเวลาดูแลเท่าไหร่เพราะว่าเป็นภูมิแพ้แหละ ไม่อยากออกข้างนอกอะไรใดๆนี่นะคะ อยากอวดน้องมอนสเตอร่าค่ะกำลังแตกใบใหม่นะคะ สวยมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะทุกคนจะเป็นไอเทมสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ รีวิวจนหมดบ้านแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นค่ะ Mister Robot ฉันซื้อมาในราคาประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ เชื่อว่าตอนนี้ใช้จนคุ้มแล้วนะคะ ใช้หลายปีมากเลยค่ะ น้องก็จะแบบว่ามีความแท่นเสียบชาร์จอะไรใดๆเนาะ เวลาชาร์จน้องก็จะประมาณนี้ อ่ะ ไฟเขียวเนาะอะไรอย่างนี้ อ่ะ แล้วก็เวลาเปิดนะคะ ก็จะเปิด เปิดอันนี้ แล้วก็ปล่อยให้น้อง auto นะคะ แล้วก็เวลาที่สำคัญก็คือเวลาน้องทำงานนะทุกคน เราจะต้องเก็บสายไฟนะ เก็บสายไฟอะไรพวกนี้ไม่งั้นน้องจะดูดกลืนแล้วน้องก็จะตายคาที่ค่ะ อ่า แต่ว่าห้องนี้ปกติไม่ค่อยเปิดใช้แล้วก็เวลานั่นเสร็จนะคะทุกคน นี่ก็คือวิธีการทำความสะอาดน้องค่ะ เราก็จะต้องไขควงมาไขตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราเป็นคนผมยาว บางทีมันก็จะมีผมติดตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะต้องแกะนะคะ แกะแล้วก็ทำความสะอาดอะไรเงี้ย บางทีมันก็จะแบบมีผมติดก็ต้องแกะนิดนึง แต่ว่าถามว่าเวลาใช้แล้วคุ้ม อย่างเช่นเวลาเราบินมาเหนื่อยๆเราไม่มีแรงทำความสะอาดห้องแล้วอะแต่เราแบบก็เป็นภูมิแพ้เราก็ต้องการให้ห้องเราสะอาดอะไรใดๆแบบนี้ อันนี้นะคะก็จะเป็นว่าที่ที่ทิ้งฝุ่นนะคะ ก็จะต้องทิ้งฝุ่นบ้างเป็นบางทีประมาณใช้ประมาณ สามสี่ ทีก็ทำความสะอาดครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย ถ้าผมไม่พันกันก็ยังใช้ต่อเนื่องได้นะคะ แล้วก็เราก็จะเปิดจริงๆอ่ะเขาตั้งรีโมทตั้งเวลาให้ทำงานได้วันละชั่วโมงอะไรนู่นนี่นั่น แต่ว่าทางเราก็คือแบบใช้ manual นะคะ เพราะบางทีไม่อยู่บ้านเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องจะมีปัญหาตอนเราไม่อยู่บ้าน <laughs> แล้วก็เปิดเอาแล้วก็ปล่อยน้องทำงาน อ่ะอ่ะไปไปค่ะไปค่ะ คุ้มมากตัวเนี้ยทุกคนบอกเลย ตัวนี้นะคะก็คือเครื่องดูดไรฝุ่นค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือเครื่องดูดไรฝุ่นค่ะ น้องก็จะแถมมากับตัวนี้นะคะ ถามว่าใช้บ่อยไหมก็ไม่ได้ขยันขนาดนั้นนะคะนานๆใช้ทีค่ะ แต่ก็ก็มีแสง ยู วี ไม่รู้ฆ่าเชื้อโรคได้จริงหรือเปล่า ก็น่าจะจริง <laughs> แกรีวิวอะไรของแกเนี่ยรีวิวแบบรีวิวแบบ user นะคะ ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ แต่ว่าฉันว่าฉันใช้ดีใช้ไม่ดีอะไร ฉันก็จะพูดไป ตัวนี้ก็คือได้มาฟรีก็ดีใจค่ะ ตัวนี้ก็คือใช้คุ้มมาก ป้ายยาเลยค่ะ ทุกคนต้องมี robot ที่บ้านแล้วนะคะ มันแบบช่วยวันใน ช่วยในวันที่เราขี้เกียจได้มาก เอาไม้กวาดฝากกวาดก็ฟุ้งเนาะ จบการรีวิวสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้มินอาถึง หนึ่งพัน sub ก่อนนะคะ bye แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์อะไรบางอย่างจากคลิปนี้นะคะ เย้ ก็รีบด้วยแหละ ก็จะกลับต่างจังหวัดนะนะคะทุกคนมินอาโดนตกเข้าสู่วงการซีรีส์จีนอีกแล้วค่ะทุกคน คือปกติอะก็จะดูบ้าง แต่ว่าช่วงที่ยุ่งๆอะก็จะไม่ดูเลย แต่ว่าช่วงที่แบบว่า เฮ้ยไม่ไหวแล้วกับชีวิต นู่นนี่นั่นน่ะ แบบว่าทำงานเบื้องหลังอะเนาะ แล้วมันแบบหัวฟูหน้ามันอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่อยากออกกล้องอะไรใดๆ anyway ใครเครียดค่ะด้วยการดูซีรีส์ ตอนนี้ ติ่งตกเข้าสู่วงการซีรีส์จีนแล้วค่ะทุกคน เรื่องอะไรตอนนี้นะคะ Till the End of the Moon ค่ะ อันนี้นะคะ ซื้อปลอกหมอนอิงเข้ามาค่ะทุกคนติ่งมากค่ะ พระเอกหล่อมาก ชุดดีมาก แสดงดีมาก ทุกคน production ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเพลงประกอบเอยใดๆเอยดีค่ะ ยัง move on จากเรื่องนี้ไม่ได้ค่ะทุกคน อันนี้เป็นเวอร์ชันซางจิ๋วกับหมิงเย่นะคะ หมิงเย่น่ารักมาก อีกสองอย่างค่ะทุกคนเท่าที่นึกออกนะคะ ก็คือม่านทึบแสงของอีเกียค่ะ ราคาจับต้องได้นะคะพันห้าสองพันค่ะ ก็เวลาใช้นะคะ ก็เอาไฟฉายส่องดูนะคะ ว่าน้องกันแสงได้ดีหรือเปล่านะคะ บางรุ่นก็จะบอกว่าทึบแต่ว่าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ตัวเนี้ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคนดีมากเลยค่ะ ไอเทมสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนหมดบ้านแล้วค่ะ ก็คือเครื่องอบผ้าค่ะ เท่าที่เคยสัมผัสมานะคะ มีสองรุ่นอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นตู้แบบแขวนนะคะ แล้วก็เครื่องนั้นจะพันประมาณพันกลางๆถึงพันปลายๆแต่ว่าข้อเสียก็คือจะอบได้ไม่กี่ชิ้นแล้วก็ต้องย้ายเข้าย้ายออกนะคะ ข้อดีก็คือช่วยได้ดีมากในหน้าฝนค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เราเปลี่ยนเป็น Electrolux Ultimate Care สามร้อย นะคะ ถ้าจะซื้อไม่แนะนำเครื่องนี้นะคะ เพราะว่าฝามัน ฝาในรูปอะมันเหมือนจะใส แต่ว่าอันนี้คือฝาดำมองไม่เห็นอะไรเลย แต่ anyway เราก็อยากเราก็อยากดูมันปั่นเนาะ อันนี้เป็น แปดจุดห้า กิโลกรัม เราว่าซื้อตัวแบบ เจ็ดจุดห้า ก็พอแล้วนะ ราคามันจะ drop ลงไปอีกประมาณ ห้าพัน บาทเลยทีเดียว ตัวนี้ประมาณ หมื่นสองพัน กว่าๆนะคะ ถ้าตัวนั้นซื้อโปรอะไรก็จะประมาณ เจ็ดแปดพัน อะไรเงี้ย แนะนำให้ซื้อรุ่นอื่นนะคะ ไม่แนะนำให้ซื้อรุ่นนี้ ถามอบแห้งไม่แห้งอะไรใดๆ บางทีแบบอบเร็วๆ สี่สิบ นาทีอ่ะ ก็คือแบบบางอันก็ไม่ค่อยแห้งนะคะทุกคน แล้วก็เซ็นเซอร์ก็ใช้ O บ้างไม่ O บ้าง แต่ว่า anyway ประสิทธิภาพโดยรวมก็ถือว่า พึงพอใจนะคะ แล้วก็ในห้องป้ายยาเพื่อนคนหนึ่งก็บอกว่าเขาป้ายยา Electrolux มันดีมันดีอะไรเงี้ย อีกคนหนึ่งก็บอกว่า Electrolux มีแต่คนบ่น เออ ก็คือไม่รู้เหมือนกัน สรุปก็คือไม่รู้เหมือนกันว่าดีหรือไม่ดีนะคะ แต่ก็เป็นเออหนึ่งในยี่ห้อที่ ซื้อมาแล้วก็ตอนนี้ก็ happy ไหม ก็ใช้ได้นะ แล้วก็คือเวลาอบออกมา ถ้ามันไม่แห้งอ่ะทุกคนเราก็จะเอาเข้าไปอบใหม่หรือไม่ก็ผึ่งๆ แล้วก็เอาเข้าไปอบใหม่แล้วก็เวลาอบมานะทุกคน เราก็จะเอาผ้าซักแล้วออกมาผึ่งนิดนึงเพื่อให้มันคลายความชื้น แล้วก็ค่อยใส่เข้าไปเพื่อประหยัดไฟค่ะทุกคน แล้วนี่ก็โรคจิตถ้ารู้สึกว่ามันยังไม่มันยังไม่สุดจริงๆอ่ะ ก็จะเอามาผึ่งแล้วก็อบซ้ำ วันวันหนึ่งอ่ะอบผ้าวนไปอ่ะทุกคนหมดเวลาทุกคนอยากจะแบบไปทำงานอะไรใดๆก็แบบ มานั่งอบผ้าอยู่ จริงๆโดยส่วนตัวนะไปอบที่ตู้หยอดเหรียญน่ะอยากได้เครื่องซักผ้าอุตสาหกรรมมากเลยแต่เครื่องนั้นก็คือแบบมีความเป็นแสนอะไรใดๆก็คือทำเท่าที่เรา happy โอเคค่ะไปแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้มินอานะคะมินอาทำหลายอย่างมินอาเหนื่อยค่ะทุกคนแต่ว่ามินอาก็จะสู้ชีวิตต่อไปนะคะบาย